สามนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เปิดที่ดินทำเลทองแห่งใหม่ของเมืองหัวหินค่ะ คุณปรานอมชูผู้คุณตู่ ประธานชมรมหัวหินวูเมนคลับ คุณปิยานีบุญเฉลียวคุณดีดี้ เจ้าของธุรกิจ House of Beauty หัวหิน บ้านแห่งความงามครบวงจรหลายสาขาของเมืองหัวหิน และคุณปภาวรินทร์รัตนใส คุณลิน นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ลงหุ้นจัดสรรที่ดินบนทำเลทองแห่งใหม่พื้นที่ สิบสอง ไร่ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซอยหัวหิน หนึ่งร้อยสิบสอง ตลาดน้ำสามพันนาม ห่างจากตลาดน้ำสามพันนามเพียง ห้าร้อย เมตร เยื้องโครงการนันทาเรสซิเดนซ์ ห่างจากตัวเมืองหัวหินใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาที ถือฤกษ์ดีวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้า นาที จัดพิธีบวงสรวงเปิดหน้าดิน เพื่อเป็นการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางและพระแม่ธรณี พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ เพื่อขออนุญาตและขอพรให้โครงการราบรื่น ตามกำหนดฤกษ์ยามที่ดีโดยเตรียมของไหว้ต่างๆ เช่นหมากพลู ดอกไม้ ธูป เทียน ผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องบายศรี ข้าวตอกดอกไม้ รวมทั้งได้จัดอาหารรับรองแขกและลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจ โดยจัดสรรแบ่งขายที่ดินบนพื้นที่ สิบสอง ไร่จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล็อก ล็อกละ สองร้อย ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เริ่มต้นเพียง สองจุดห้า ล้านบาท ได้รับเกียรติจากคุณเฉิดฉวีอาศัยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมหัวหินวูเมนคลับ และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีด้านคุณปิยานีบุญเฉลียวคุณดีดี้ หนึ่งในสามของการลงหุ้นทำธุรกิจจัดสรรที่ดินแบ่งขายแห่งนี้กล่าวว่า ที่ดินผืนนี้อยู่ติดถนนหนองหอยทับใต้ ห่างตลาดน้ำสามพันนามราว ห้าร้อย เมตร เดินทางเข้าตัวเมืองหัวหินเพียง สิบ นาที ทุกจุดบนเนื้อที่มองเห็นวิวโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะแก่การสร้างบ้านพูลวิลล่า ทาวน์เฮาส์ ร้านค้า ร้านอาหาร บรรยากาศดี ร่มรื่นเป็นส่วนตัว ลูกค้าไม่ควรพลาดที่ดินผืนนี้ในราคาที่จับต้องได้สนใจเข้าชมพื้นที่ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สอง สอง เก้า สาม คุณดีดี้ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า คุณลิน ศูนย์ แปด แปด ห้า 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 หก หนึ่ง ห้า สาม คุณตู่
พี่ดีดี้นะคะ วันนี้พี่ดีมาทำพิธีบวงสรวงพระแม่ธรณี เปิดที่ดินนะคะ เพื่อทำโครงการแบ่งล็อกขายนะคะ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ พี่แบ่งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แปลงค่ะ ตกแปลงละ สองร้อย ตารางวาค่ะ โดยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ด้านหน้าติดถนนใหญ่ ขอให้ดูภาพบรรยากาศค่ะ ด้านหน้าแปลงหน้าเลยนะคะ ติดถนนใหญ่แล้วก็วิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เหมาะสำหรับในการปลูกบ้านนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการทำธุรกิจนะคะ โครงการ หมู่บ้านหรือว่าทำเป็นทาวน์เฮาส์เพื่อทำธุรกิจทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดสปา บอกเลยว่าเส้นนี้ยังไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยค่ะ ร้านนวดนะคะ beauty salon เพราะว่าตรงนี้โครงการเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ และหลังจากนี้ไปน่าจะเป็นทำเลทองในเมืองหัวหินค่ะ โครงการอยู่ที่ ซอยสามพนามร้อยสิบสอง ออกจากสามพนามก็ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อพี่ดีได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สอง สอง เก้า สาม ค่ะ